สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม EQS นะครับ เป็นคลิปที่ สาม นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่อง Frequency Analysis นะครับสำหรับ Frequency Analysis นั้นก็เป็นการวิเคราะห์ความถี่นะครับก็จะเป็นสถิติที่ ลำดับถัดมาจากการที่เราดู descriptive นะครับหรือสถิติพรรณนา แล้วสิ่งที่เรามักจะต้องทำตามในลำดับถัดไปก็คือการดูความถี่หรือ frequency นะครับเมื่อเราเปิดข้อมูลจาก SPSS แล้วนะครับ ดึงข้อมูลมาเป็น EQS ไฟล์นะครับ EQS ไฟล์มันจะสกุลเป็น ESS นะครับ ดังนั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะดึงไฟล์ที่เป็น SAV ของ SPSS มาใช้ได้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Analyze เลือก Frequency ครับ นำตัวแปรที่เราสนใจนั้นเข้า selection box จากนั้นก็ตอบโอเคครับ ซึ่งนะครับเขาก็จะรายงานไปทีละตัวครับ ตัวแรกก็เป็นตัวแปรเพศนะครับ หนึ่งคือเพศชายศูนย์คือเพศหญิงนะครับ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าผู้ชายนั้นมีประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ขณะที่ผู้หญิงประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวแปรที่เป็นค่าต่อเนื่องก็จะมี ตารางที่ค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรน้ำหนักครับ น้อยสุดก็คือ สี่สิบสอง ก็ไล่ไปครับตามจำนวนความถี่ เลือกหรือถ้าจะดูภาพกว้างๆก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวแปรน้ำหนักนะครับ ซึ่งมันก็จะเกินหนึ่งหน้า กระดาษนะครับ หรือถ้าเป็นตัวแปรส่วนสูงนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียด ค่อนข้างครบกว่า เพราะว่า รายงานเนี่ย record มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็มีความถี่แต่ละครั้ง เปอร์เซ็นต์ก็ cumulative เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรารู้ตั้งแต่ กลุ่มแรกนะครับก็คือแถวแรกจนถึงแถวสุดท้ายรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับก็คือตัวนี้อาหารที่ชอบรับประทานนะครับ เราก็จะรู้ความถี่ร้อยละแล้วก็ cumulative นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนะครับหนึ่งคือรู้สึกว่าตัวเองผอม สอง สมส่วน สาม คืออ้วนนะครับ พร้อมกับจำนวนนับเปอร์เซ็นต์ของเซลล์นะครับ แล้วก็ cumulative นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมมานะครับ เราก็ไปไฟล์ที่เราก็ Open นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถดึงข้อมูลนะครับที่เป็นไฟล์ SPSS เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเราเซฟเป็น SPSS แล้วนะครับ หรือเคยเปิดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครับเขาจะมีไฟล์ที่เป็นสกุลไฟล์ของ EQS ไว้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะนะครับ เราลองเปิดสกุลไฟล์ที่เป็น EQS นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องไป transform จากไฟล์ SPSS มาเป็น EQS อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Data นะครับ Analysis นะครับ เลือก Frequency นะครับ เราจะเห็นว่ามีนะครับ Frequency Table นะครับ เราก็เลือกตัวแปรที่เราต้องการนะครับวิเคราะห์ความถี่นะครับ ดึงเข้าไปใน selection box แล้วก็ตอบโอเคนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างบอกว่าได้ทำการ run frequency จบแล้วนะครับ ตัวเลขตัวข้อมูลอาจจะเล็กไปแล้วก็ซูมหน่อยหนึ่งนะครับ เราอาจจะใช้ที่ สองร้อย ก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวโตละนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวแปรเพศนะครับเราก็รายงานไป อันนี้ตัวแปรน้ำหนักนะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ก็คืออาจจะน้ำหนักค่อนข้างสูงมากนะส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตัวอาหารที่ชอบรับทาน สาม กลุ่มนะครับ ชอบทานแป้งน้ำตาล ชอบทานผักผลไม้ และชอบทานเนื้อสัตว์และไขมันก็คือกลุ่มที่ สาม ส่วนเชฟก็มี สาม กลุ่มนะครับ นี่คือผลของ EQS ในการนำเสนอ Frequency นะครับ Frequency ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ